ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เจอแบบนี้โปรดระวัง เผยโฉมตำรวจปลอม มุกมิจฉาชีพอ้างเป็นตำรวจส่งเอกสารข่มขู่วิดีโอคอลสอบปากคำทำให้กลัว หลอกให้โอนเงิน อ้างว่าเป็นตำรวจแชทไลน์คุยวิดีโอคอลแล้วให้ทำแบบนี้มิจฉาชีพชัวร์ เรียกรับเงินในการดำเนินการทางคดีอ้างว่าเป็นค่าธรรมเนียมต่างๆ รับส่งเอกสารทางคดีผ่านแชทไลน์เช่นหมายจับเอกสารปปง. สอบปากคำผ่านโทรศัพท์ผ่านวิดีโอคอล บอกว่าห้ามวางสายห้ามบอกใครต้องอยู่คนเดียว ให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงิน แสดงความบริสุทธิ์ จำไว้เสมอเจ้าหน้าที่ตัวจริง ตรวจสอบเส้นทางการเงินเองได้ไม่ต้องให้โอนมาตรวจสอบ ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ